อย่างเร็วแต่ยิงไม่โดนก็ไม่ไหวนะเอาช็อตฟุกมาลงอ่ะช็อตแบบเวอร์ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยกูตั้งไว้อย่างยุ
เอ้า
วีเหี้ยกูยิงโดนหัวมันไหม มันยิงโดนหัวกูก่อน
เฮ้ยกูตายอุ้ย ปะ เมื่อกี้ไปแดงเถือกเลย กูไม่มียา ไปแป๊บอะ อุ้ยไอ้วอผ้านี่เฮีย
แป๊บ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 
ยิงไม่ออกเลยว่ะMP ไอ้เหี้ย
อุ้ย เย็ดเย็ดเย็ด พันยาก่อนนะ
โอ้โห
กูบอกพันยาก่อน
ขอนี่ขอนี่ เย
เย็ดเย็ดดึงดิดึงดิดึงดิ
้ กูตั้งนี่
เขาเรียกว่าสแนปอย่างนั้นนะเขาเรียกว่าสแนปมึงต้องกระโดดออกห่างไอ้วอไอ้โง่สเต็ปไม่มันเล่นสเต็ปผีหมาเน่าไอ้เหี้ย
ที่แอบหลังไอ้วอเข้ามาก็ยิงอ่ะเออโง่
เออพอกูมามันโผล่มายิงเว้ยไอ้เหี้ยอุ้ยนี่เวอร์มันไงล่ะ
อุ้ย ทีมแน่เลยมันมีประเด็น
หลุดตีผีเหรอใช่ปะ
ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
กูยิงโป้ง ใหญ่ กูต่อให้ต่อก่อน วิที่รันโดนอะไรอีกนะ ไอ้ยี่นี่เล่น
เจ็บเจ็บแป๊บแป๊บ แป๊บ